ก็อันนี้จะเป็นการประกาศตัวแปรของไฟแต่ละดวงบน เซเว่น segment แต่ว่าอันนี้มันมีจุดด้วยก็เลยเป็น แปด ตัว จะมีตัวแปรทั้งหมด แปด ตัว มี แอล อี ดี เจ็ด ดวง บนอันนี้ เซเว่น segment ถ้านับตรงนี้จะเป็น A B C D E F G แล้วก็ตรงนี้เป็น H อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Arduino ไว้สำหรับเขียน เอ่อ ให้ เซเว่น segment นับเลขฐาน สิบหก ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า A B C D E F แล้วก็ G ด้วย ก็คือให้มันนับจุด ตรงนี้ ก็คือโครงสร้างของ เซเว่น segment อะ ตรงนี้ไฟตรงเนี้ยก็คือจะเป็นนับเป็น A B C D E F G แล้วก็ตรงจุดนี้จะให้เป็น H ก็คือตามอันนี้เลย ตามโครงสร้างของมัน อันนี้คือด้านหน้าของ เซเว่น segment แล้วก็อันนี้ด้านหลัง ไอ้ด้านหลังตรงนี้อ่ะ ก็คือจะมา จะมีไอ้ที่บอกไปเมื่อกี้อะว่าเป็น A B C D E F G ก็คือจะเป็นไฟที่ติดของแต่ละอันตรงนี้ เวลาต่อไปเสียบสายกับ Arduino อ่ะ ก็จะต้องดูให้ดี ก็ แอล อี ดี เรากำหนดให้ แอล อี ดี หนึ่ง ก็คือตัว A ให้ให้อยู่ที่พิน แปด แอล อี ดี สอง ก็คือ B ให้อยู่ที่พิน เก้า แอล อี ดี สาม คือ C ให้อยู่ที่พิน สิบ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง แอล อี ดี แปด ให้อยู่ที่พิน สิบห้า แล้วก็เรามากำหนด pin mode ให้ แอล อี ดี ทุกตัวเป็น output ก็คือส่งค่าออก แล้วก็พอมาเข้า loop ก็จะให้ ถ่ายอยู่อ่ะ แล้วก็จะไปเขียนโค้ดว่าถ้าเลขศูนย์จะมีไฟดวงไหนติดบ้าง ก็คือมาเขียนเองว่าสมมุติเลขศูนย์ใช่ไหม ตัวที่ติดมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ไฟที่ติดก็จะมี A B C D E F แล้วก็ถ้าอยากให้จุดติดด้วยก็เป็น H แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ให้มันติดก็จะมีแค่ A B C D E F แค่นั้น แล้วก็ใช้คำสั่ง Digital Write เพื่อให้ไฟติด เรากำหนดให้ แอล อี ดี ตัวที่หนึ่งเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ก็คือ เป็นศูนย์ก็คือไฟดับ เหน็บกินตรีน นี่ไง A B C D E F G H ถึงว่าทำไมเมื่อกี้เป็นไอ้นั่น อ้าวเฮ้ย อยู่ไหนวะ อ๋อ อันนี้แหละ อืม อันนี้เป็นการเขียนโปรแกรม Arduino ให้ seven segment เอ่อ ติดไฟเลขฐาน สิบหก ตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาใหม่ชะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนโปรแกรม Arduino ให้ไฟ seven segment ติด เป็นเลขฐาน สิบหก ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า แล้วก็ A ถึง F เอ่อ เริ่มแรกเรากำหนดตัวอักษรของแต่ละตัวก็คือ seven segment เนี่ย จะมี แถวแรกจนถึงแถวนี้ ตรงนี้ก็คือการกำหนดตัวแปร integer ให้ไฟ แอล อี ดี เท่ากับ เอ่อ เท่ากับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อะไรตรงเนี้ยก็คือพินของตัวบอร์ด Arduino ว่าเราจะไปเสียบที่ตรงไหน ของพินตรงนี้ แล้วก็เข้า void setup ตรงนี้จะกำหนดใช้ฟังก์ชัน pin mode เพื่อให้ แอล อี ดี แต่ละตัวที่เราเซตค่าไว้เป็น output ออกมาก็คือส่งค่าออกมา แล้วก็ <coughs> เข้า loop ก็คือถ้าเข้า loop แล้วมันก็จะจะทำไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด อันแรกตรงนี้ก็คือ จะกำหนดให้ไฟ ติดเป็นเลขศูนย์ แล้วก็ delay หนึ่งวินาที มันที่จริงมันคือ หนึ่งพัน millisec หรือ หนึ่ง วินาที ตรงนี้ก็คือ เป็นตัวที่กำหนดให้ไฟสว่างหรือว่าดับของ seven segment แต่ละตัว ถ้าเป็นศูนย์ไฟก็จะสว่าง ถ้าเป็นหนึ่งไฟจะดับ หรือใช้เป็น high กับ low ก็ได้ ถ้า high ไฟจะดับ ถ้าเป็น low ไฟจะติด แล้วก็ไล่เขียนไปเลยตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ้ย ไม่มีสิบ ศูนย์ แล้วก็ไปที่ A B ตัว B กับตัว D จะเป็นตัวพิมพ์เล็ก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับตัวเลข แล้วก็ E F G ไปเรื่อยๆจนถึง E F G ถึงอะไรวะ
F สิบหกใช่ไหม
ใช่ ถึง F แล้วก็พอจบลูปปุ๊บก็จะมีปีกาเป็นอันเสร็จสิ้น ทีนี้เราก็จะมาดู โครงสร้างของ seven segment ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ นี่คือด้านหน้า นี่คือด้านหลัง ที่เราจะเสียบไป ตรงนี้จะแทนด้วยตัว A ตัว B C D E F G แล้วก็จุดนี้จะเป็น H แล้วก็จะมันก็จะเชื่อมโยงกับด้านหลังตรงนี้ ก็คือ เนี่ย รู รูแรกนี้จะเป็นตัว A รูด้านล่างจะเป็น B C D ไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น V C C ส่วนอันนี้ อันที่สิบเนี่ยจะใช้งานไม่ได้ เขาแค่ใส่ไว้เฉยๆ ทีนี้มาดูวิธีการต่อ เราก็จะต่อตามภาพนี้เลย นี่คือสายไฟที่เสียบเอาไว้แล้ว อาจจะตั้งแบบนี้ ก็คือให้จุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็พลิกมาแบบนี้ ด้านบนนี้จะเป็น A B C ไล่ไปเรื่อยๆ แล้ววิธีการต่อ ก็คือเมื่อกี้กำหนดพินไว้แล้วว่า แอล อี ดี A อยู่ที่พินขาที่ ยี่สิบสอง ก็คือขาสีดำต่อที่ขา ยี่สิบสอง แล้วก็ B ที่ ยี่สิบสาม C ยี่สิบสี่ D ยี่สิบห้า แล้วก็ E ยี่สิบหก F ยี่สิบเจ็ด G ยี่สิบแปด แล้วก็ D P ก็คือตัวจุด ซึ่งกำหนดไว้เป็น H ให้เป็นขาที่ ยี่สิบเก้า ส่วนเส้นนี้ก็คือ V C C ตามรูปคือ V C C เราก็มาต่อตรงขา V C C ด้านบน ก็คือขา V ทีนี้ ก็ลองรันโปรแกรมดู เสียบไป แล้วก็กดอัปโหลด โอเค ไฟเริ่มติดแล้ว มองไม่ค่อยเห็น มันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถอดปลั๊ก